Good morning บ่ายวันที่เจ็ดของการอยู่ที่เหนือนะคะ วันนี้วันคริสต์มาสตื่นสบายเลยเสื้อหมูให้อีกแล้ว นี่น้ำเงี้ยวของเรา
ของนางสวยค่ะ ทำสวยๆเหมาะกับคนสวยๆ
อุ้ยคือไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเนาะ clean clean เบาๆตอนนี้ clean ไหม พาเจ้าหมูมาส่งของ คนเสื้อลอยพันพุงไว้ เจ้าหนู ว่าไง อย่ากัดเรานะ สวยจังเลย หืม ฮัลโหล หันโตดให้เราทำไม
ตั้งใจลูกตั้งใจ
หนักหนัก เก่งมาก
จบยัง วางวางกันแล้วเราเอาหัวทิ่มลงไป ได้
ช่างภาพสื่อมวลชนเยอะไปหมด หนักมาก ความนางใส่เสื้อลอยนะคะ ก็เลยต้องเอาผ้าผูกไว้
วันนี้มา วัดพระบาทตากผ้า เราเคยมาตอนเด็กมาก แล้วก็คนเยอะกว่านี้มาก แต่วันนี้ไม่มีคนเลย ตอนนี้พาท่านทำวัด วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยเพราะว่า ตื่น ก็ เที่ยงเที่ยงแล้วอะ การเป็นทริปทำบุญไปเลย ทั้งที่เราว่าจะมาพักผ่อนเฉยๆ แต่ก็ดี คลิปก็อาจจะ ปล่อยหลังจากที่กลับ บ้านแล้ว เพราะว่าอยู่นี่ ถึงตัดได้ก็ลงไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่าเน็ตไม่ดีมากๆเลย แบบเล่นอะไรไม่ได้เท่าไหร่อะแบบนานมากกว่าจะขึ้น เดี๋ยวเราไป น่าจะไปตลาดต่อหรือไปไหน ไม่รู้ไปดูกัน วันนี้วันที่แปด
อาริกาโตเอ้ย ยง
<laughs> วันนี้วันที่แปดแล้วเราอยู่ที่ไหนไม่รู้ บ้านดอนหลวง อืม
こんにちは
ไม่รู้มาทำอะไรอีกแล้วอะ
ดูศิลปหัตถกรรม
หิวข้าว
ศิลปหัตถกรรมของคนเมืองเออ
มันจะเป็นแบบสินค้าโอท็อปสินค้าชาวบ้านอะไรเงี้ย อืม เฮ้ย เรามีคนจับมือด้วย หนูเอง เนี่ยก็จะเป็น feel แบบ อะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ แล้วก็เจ้าหมูอยู่ตรงนั้น เราคุณแม่เลือกของอยู่ เธอเราชอบกางเกงตัวนี้มาก เธอเห็นปะ เธอดูความเก๋ของเขา คือขามันเป็นแบบเนี้ย โหย แล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้ด้วย สวยอ่ะ แต่ไม่รู้จะใส่ไปไหนเหมือนกัน ไม่สบาย อืม
กินกาละแมไหม
อืม
ตำส้มตำไหมลูกเอาส้มตำไหม
เอา
ตำอะไร
กินดีไหมวะ
ตามอะไรก็ได้ สวยอะ สวย
แมง
บาร์บีคิวไปกินบ้านไหม
แมง
สองไม้
ในตลาดแล้ว คิวได้ไหมคะ มีหมูมีไก่ค่ะ
ดีมาก
หมูหรือไก่คะ อย่างละไม้หนึ่ง
ฮัลโหลทุกคน วันนี้คือ vlog วันที่ เก้าแล้วนะ วันนี้เรากำลังจะกลับบ้านกัน ก็คือไม่สบายเลย ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ ก็อัดยาไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตื่นมาก็ไม่ดีขึ้น แถมน้ำมูกไหลด้วย ตอนนี้ จะลงไปซื้อของเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ ฝนตกแรงเวอร์ ไปไป
ของกินเยอะ น้ำหมูเลือดสตรอเบอรี่ นี่คือนะว่า
เอ้ย คนถ่ายสะอึก เออแต่ว่าตอนนี้เรากลับมาอยู่ในรถคนเดียว ไม่ได้สตาร์ทรถหรืออะไรคือหนาวมากที่นี่หนาวมาก ตอนนี้อยู่ที่ลำปางนะคะอยู่ตลาดอะไรสักอย่างถ้ารู้จะอินเสิร์ตขึ้นให้ดูนะมาซื้อของฝากของกินนิดหน่อยนะคะ ไม่รู้จะแวะที่ไหนอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราคือไม่ไหวแล้วคือเดินไม่ไหวแล้วอะ ตอนเดินทั้งสะอึกทั้งไอไปพร้อมกันโหแย่มาก แล้วก็น้ำมูกจะไหลแล้วเนี่ย ไม่ต้องสนใจสภาพรถข้างหลังนะเพราะว่า มาทริปนี้ของเยอะอย่างที่บอก <coughs> เราว่าเราก็เก่งแล้วนะที่แบบไม่ป่วย กลางเขากลางดอยอะนอนกลางอากาศแบบเก้า เจ็ดอย่างเงี้ยเก้าองศาเจ็ดองศาอย่างเงี้ยทุกวันผ้าห่มก็เท่านั้นอะเออ ก็เดี๋ยวถ้าแวะตรงไหน ถ้าควักออกมาถ่ายไหวก็จะพยายามถ่ายให้ดูแต่ว่าวันนี้แบบ ปกติเสียงก็แทบจะไม่ได้ยินอยู่แล้วยิ่งมาเป็นหวัดอีกคลิปนะก็ตัดเสร็จไปแค่คลิปเดียวเองอะเออมันไม่มีเวลาจริงๆแล้วก็ไม่มีเน็ตลงด้วยตอนนี้เรา นั่งพักก่อนละจ้ะ บาย
เพื่อนเพื่อน
พอกินเยอะ <laughs> เนี่ยเพิ่งพูดไม่ทันขาดคำว่าจะไม่ไหวก็จะไม่ถ่ายเนี่ยก็ลงอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่
พระธาตุ
พระธาตุลำปางหลวง
หลวงพระธาตุหลวงลำปาง
ประจำปี
พระธาตุหลวงลำปาง
เออ
พระธาตุลำปางหลวง
พระธาตุลำปางหลวงต่างหาก
ประจำปี
ชาลู
ประจำปีสองพันสิบเจ็ด
<laughs> พระธาตุปีเกิด
ใช่ใช่เราต้องบอกปีด้วยนะ
ปีฉลูเด้อ ใครเกิดปีฉลูต้องมาไหว้ที่นี่
Yes sir
ถูกค่ะถูกค่ะเยี่ยม
นะคะ เนี่ยเราฝนก็ตกเนี่ยแล้วก็ป่วยเนี่ย
เราต้องผ่าฟันอุปสรรคให้ได้
แล้วแล้วซ้ายหรือขวาทีเนี้ย
ไปทางไหนอ่ะ
ป๊าป๊าเขาไปซ้ายลูก
เมี่ยงคำ <laughs> หาเมี่ยงคำมาตลอดเก้าวัน ที่ผ่านมา เนี่ยมาเจอเอาวันสุดท้ายเนี่ย
ของ
น้องน้องยืนตากฝน น้องเปียกมาเลยบายบาย
อืมปิดตาไว้เหรอ
บายบายนะ เมี่ยงคำ คนอยากกินเมี่ยงสองพันสิบเจ็ด กับปนหมู
สามไม้สามถุงเหรอ
หางหมูชอบ อ่า ฮัลโหลทุกคนก็กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงเมื่อคืนตอนประมาณตีสอง หน่อยๆนะ ก็เก็บของอะไรก็ตีสามกว่า อะไรเงี้ย ก็นอน อืมตื่นก็บ่ายเลย ก็กินข้าวอาบน้ำแล้วก็มาปิดคลิปกันค่ะวันนี้ ก็ขอให้สนุกกับคลิปที่เราไปเที่ยวมาเนาะ ก็ถ่ายเท่าที่จะทำได้อะเออเราทำเต็มที่สุดแล้วอะก็วันนี้ไปแล้วค่ะ ก็มีความสุขมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะป่วยเหมือนเรา ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันมาตลอด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เลย แล้วก็คลิปอื่นๆนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดู